สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนแปรงถ่านของหินเจียบอส4 นิ้วนะครับ เดี๋ยวมาดูอาการนะครับ อันนี้คือเปิดไม่ติดนะครับ ต้องเคาะช่วยนิดนึงนะครับ ใช้ระบบแบบ สัมผัสแบบดิจิตอลนะครับ อันนี้ก็ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับอาการนะครับ แล้วก็เวลาเจียหรือว่าตัดเหล็กมันก็จะไม่ค่อยมีแรงนะครับ ต่อไปก็ถอดสกรูฝาครอบด้านหลังนะครับ ก็จะมีตัวเดียว ส่วนแปรงถ่านก็จะมี2ฝั่งนะครับ ฝั่งด้านบนแล้วก็ ด้านล่างนะครับ ตัวนี้ผมจะ mark ไว้นะครับ ให้ mark ฝั่งเดียวพอนะครับ เวลาประกอบก็จะได้ไม่ หลงนะครับ เราก็ถอด สายไฟออกนะครับ ตัวนี้สายไฟมันจะ ยึด ติดกับแปรงถ่านนะครับ แล้วก็จะมีสกรูที่เป็นประแจดาวนะครับ ประแจ L นะครับ ก็ขันออกทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ ดึงออกมา ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรซับซ้อน อันนี้คือสภาพแปรงถ่านที่ หมดแล้วนะครับ อันนี้ผมใช้มาประมาณ น่าจะ 4-5 ปีได้แล้วนะครับ อันนี้คือมากับเครื่องนะครับ แปรงถ่าน ส่วนด้านล่างก็ทำเหมือนกันนะครับ ถอดสกรูแล้วก็ ดึงออกมาก็ง่ายๆครับ ตัวนี้ไม่ยากเลยนะครับ ก็หมดทั้งสองตัวนะครับ สภาพ ส่วนแปรงถ่านตัวนี้นะครับผมซื้อมาจากสั่งมาจาก Lazada นะครับ คู่หนึ่งก็ประมาณ 30 บาทนี่แหละฮะ ก็ผมก็เลยสั่งมาเผื่ออีกคู่หนึ่ง ก็ไม่แพงนะครับ ก็คุณภาพก็ตามราคานะครับ อันนี้ก็คือเปรียบเทียบเห็นว่า ความสึกของมันเนี่ยก็ คือสุดแล้วนะครับ มันก็จะมีสปริง ลังไว้อยู่นะครับ ส่วนการเปลี่ยนนะครับก็ไม่ยากก็ถอดสายไฟออกแล้วก็ ดึงออกมาเลยนะครับ มันก็จะร่วงออกมา ก็มีแค่นี้นะครับ ส่วนวิธีการใส่นะครับก็ใส่ เข้าไปเหมือนเดิมนะครับใส่ในทิศทางที่ อยู่ใต้สปริงนะครับเพราะว่ามันจะมีสปริงเป็นตัวกด เข้ากับทุ่นของตัวหินเจียนะครับ สายไฟก็เสียบเข้าที่เดิมนะครับ แค่นี้ก็ เสร็จแล้วนะครับที่เหลือก็ไปประกอบเข้ากับตัวเครื่องนะครับ มันก็จะทำงานประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกตัวนะครับก็ทำเหมือนกันนะครับ นี่ก็จะเป็นของใหม่นะครับก็ใส่ ทิศทางใต้สปริงนะครับ แล้วก็เสียบสายไฟเข้ากับขั้วของมันนะครับอันนี้ก็จะมี บิดเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานนะครับ ทีนี้ก็มาดูทุ่นนะครับทุ่นตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีรอยแล้วก็รอยไหม้นะครับแล้วก็คราบสกปรกนะครับ ส่วนตัวผมก็จะใช้กระดาษทรายนะครับเบอร์ ประมาณหยาบๆสักประมาณ300กว่า320ได้นะครับแล้วก็ขัด แล้วก็ใช้มืออีก ด้านหนึ่งแล้วก็หมุนตัว หินเจียนะครับเพื่อให้ทุ่นมันหมุนแล้วก็ขัด ก็จะทำไปประมาณนี้จนกว่า ผิวหน้าสัมผัสของทุ่นนั้นมัน เรียบสะอาดนะครับ ก็คือการปรับสภาพหน้าของทุ่นนะครับ สภาพก็ประมาณนี้นะครับก็ได้อยู่นะครับ ส่วนวิธีการประกอบเข้ากับตัวเครื่องก็ไม่มีอะไรนะครับก็กดเข้าไปตรงๆนะครับตัวนี้ตัวที่มาร์กไว้ก็ผมก็จะเอาขึ้นด้านบนไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใส่สกรูก็ ขันก็เป็นอันเสร็จนะครับในส่วนของตัวด้านบนนะครับ แล้วก็อย่าลืมเสียบสายไฟนะครับส่วนตัวด้านล่างก็ ทำเหมือนกันนะครับ ก็ทั้งหมดก็ ราคาอะไรก็ประมาณ 30 บาทนะครับ ในการเปลี่ยนแปรงถ่าน นะครับ ของผมก็ซื้อมาชุดหนึ่งไว้เผื่อมันหมดอีกนะครับ ก็ไม่ยากครับ ผมทำได้ท่านก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ราคาไม่แพงครับทำเองครับ เดี๋ยวมาดูการทดสอบนะครับ หลังจากการเปลี่ยนแล้วนะครับ อันนี้ก็ติดในครั้งแรกเลยนะครับ ก็แรงแรงอยู่นะครับ ถ้าฟังจากเสียงนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ในการเปลี่ยนแปลงถ่านในงบ 30 บาทนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ครับผมสวัสดีครับ